สวัสดีครับผมวันนี้มาเล่นเกมครับ แยกสีจากแก้วนะครับ มา เอาใหม่ เอาใหม่ เอาไปใช้เลยด้วยครับ มาดูว่าสูงสุดจะถึงด่านไหนครับมา อันนี้ด้านซ้ายสุดคืออะไรอะสีนี้ เออ ด้านล่างนี่สีอะไร ม่วง เปิดสีใหม่เรื่อยๆครับ มันจะได้ครบอุ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกเฮ้ย เนี่ย วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้แหละครับ อ๋อ โอเค มันชอบแหลกอะครับ เอ้ย อย่าแหลกอย่าแหลก ฉลาดเอ้ย โอ้โหยังแหลกอะฮะเลเวล12โอ้มันชอบแหลกอะครับ ไว้ทีหลังเว้ยไปไปไปแป๊บดิ มันชอบแหลกครับ โอ้อะเมื่อกี้เปิดสีแดง อันนี้ก็จะเป็นดาบปกตินะครับเดี๋ยวจะเล่นดาบพิเศษให้ดูนะ แต่ต้องเล่นไอ้นี่ให้หมดก่อน ตอนผมเล่นแรกๆมันก็กระตุกอะ ตอนที่13แล้วครับ เปิดสีส้มนั่นเราจะได้สีใหม่ อ่ะ เปิดโอเคสีโอเคเรียบร้อยโอเคงั้นก็เปิด สีมาเจนตา เออ มันลืมไปแล้วนะโอเค เปิดสีแซนอันนี้สีใหม่เลย สีแดง เฮ้ยมันจะเป็นผู้จุกเนี้ย <laughs> จุก อุ้ยไอ้บังเงี้ยผมไม่ชอบเลย อ่ะเปิดสี เปิดสี สีอะไร เปิดสีเหลือง เปิดสีนี้ โอเค ส้ม ฟ้า อ่ะ ได้อะไรโอเค ม่วง นี่ที่ออกเป็นสีอะไรฮะเซน นี่เหลือง โอเค อ่ะ ฟ้า แดง โอเค ม่วง มาเปิดสี เป็นสีอะไรอ่ะ ฟ้าแดง เหลือง เรียบร้อย วิธีการ มาต่อไปด่าน15แล้ว เปิดฟ้าแล้วกัน ได้เหลืองด้วย โอ้ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เปิดส้มก่อน กินรอบนี้เราต้องเปิดนะ โอเค ได้ขวดใหม่ ใส่แดงแล้วกัน ขวดนี้ เหลือง แดง ฟ้า เหลือง โอเค อันนี้ม่วงแล้วกัน เรียบร้อย มาแล้วครับ ด่านพิเศษ โอเค ไปเลยเล่นเลย มันจะยากอยู่นะเนี่ย ด่านพิเศษ อุ้ยเหล็ก มันชอบเหล็กอะ ด่านพิเศษมันจะยาวอย่างนี้แหละ อ่ะต่อเปิดแดงเรียบร้อย ฟ้า แดง ฟ้า โอเค ม่วงแล้ว เปิดแล้ว ด่านพิเศษ เทน้ำ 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 โอเค เรียบร้อย มา ไปถึงด่าน20แล้วกันนะ มาคลิปนี้ คลิปที่2ก็จะเริ่มแล้วเอาจริง เหมือนเดิมอะ เหมือนกับที่ผ่านๆมา อันนี้เปิด โอเค เอา โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ยังดีที่ว่ามันบอกเราเฮ้ยไปไกลก่อนนะเนี่ย เนี่ยแบบนี้มันจะไม่มีการเคลื่อนไหวอะครับ อุ้ย ทำไมมันบอกไม่มีการเคลื่อนไหวแล้ว เดี๋ยว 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 อ่ะทำไมอันนี้ที่เคลื่อนไหวได้อะ <laughs> ใส่อันออก โอเค เปิดสี มันต้องคิดอะครับ มันต้องคิด คิดก่อนทำ เฮ้ย อย่าบังดิ โอเค เรียบร้อย อุ้ย ได้เกียร์ด่านเนี้ย เกียร์ด่านแบบนี้ครับ จะทำให้แตกง่ายอะ เปิด มาเซน เปิดสี เป็นอะไร แดง เปิดสี เหลือง เป็นสีอะไรเห็นนี้ โอ้ย เนี่ย มัน ผมเกลียดเพราะอย่างนี้แหละ มันต้องเปิดสีอะครับ อันนี้สีแดง อันนี้แดง เออ เปิดนี้กัน เหลืองเหรอ ฟ้าเทียน เหลืองเปิด แดงเปิด เปิด อ่ะ ส้ม โอเค ต่อไปส้ม แดง อ่ะ เอา ส้ม อันนี้ละสีอะไร แดง ไป สีใหม่ สีใหม่ เรียบร้อย เอา ไม่ได้ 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 แดง แล้วก็นี่ โอเค 18 แล้วครับ คลิปนี้ โอเค 18 แล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สีเทเลย ทีนี้เปิดสีฟ้า แล้วนี่ก็เปิดสีส้ม เฮ้ย ผมรู้วิธีการเล่นละ นี่ วิชิวนะ ชิวอยู่ คลิปอาจจะเบาไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเบาเสียงนะครับ ไม่ใช่ ผมจะเพิ่มเสียง เออ เปิด อันนี้สีแดง เฮ้ย หายปืน เหลือง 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 แดง ม่วง ม่วง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เหนือ
โอ้ย ไม่มีการเคลื่อนไหวอะ อะไรสีอะไรอีกอะ รอบนี้ อ่ะ เหลืองแล้วกันรอบนี้ เปิดสี ง่ายๆ แดงอะ แดงแล้วกันอันนี้ ว่า เปิดส้ม โอ้ สี ไป เออ ไป ไป ไปก่อน ไปก่อน โอเค อันนี้ม่วง อันนี้ม่วง เท อะ เท เรียบร้อย ต่อไป โอ้ย เกลียดด่านเนี้ย เกลียดด่านแบบนี้ แดง ส้ม มาเปิดสีใหม่ สี อ่ะ โอ้โห สี อ่ะ เรียนนี้แล้วกัน โอเค ดวงถือว่ามาอยู่ดวงอะ โอเค เปิดสีใหม่ เหลือง เออ ผมชอบพูดว่าเปิดสีอะ เพราะว่าแบบมัน เราจะได้รู้ว่ามันคือสีอะไร <laughs> มา มา โอเค เรียบร้อย เอ้ย มาเดี๋ยวเล่นด่านพิเศษก่อนแล้วกันนะครับ ด่านพิเศษ โอเค เล่นด่านพิเศษให้ดูก่อน โอ้ย อย่าแหลก อย่าแหลก โอ้ย มันชอบแหลกอะ อย่าเพิ่งแหลกดิ นุ้ย อย่าเพิ่งแหลก หยุดแหลกดิ หยุดแหลกก่อน เอา เปิด อ่ะ ฟ้า อ่ะ เปิดสีส้มแล้วกัน เปิดสีส้ม แดง ส้ม นะ เอาสีออกก่อน ต่อไปฟ้า เรียบร้อย เหลือง เอาออกไปก่อน แดง ม่วง เหลืองครับ EP 2 ผมก็จะเร่งสปีดแล้วนะครับ เร่งสปีดแบบรวดเร็ว ไปถึงด่านอะไรก็ไม่รู้